สวัสดีค่ะ วันเสาร์นะคะ วันนี้เซลเจี๊ยบนะคะ สมบูรณ์แทรกเตอร์บุรีรัมย์นะคะ เดี๋ยวจะพามาชมตัวรถนะคะของ 5065E มือสองนะคะ ที่จอดอยู่ในโชว์รูมของเรานะคะว่าสภาพที่เราจัดเตรียมไว้พร้อมส่งนะคะ อันนี้รอเจ้าของอยู่นะคะ ก็คือจะได้ตัวรถนะคะ พร้อมใบมีดแล้วก็เป็นผานพรวน7 by 26นะคะ อันนี้คือสภาพที่ช่าง ตกแต่งไว้เรียบร้อยนะคะ มีการเปลี่ยนหลังคานะคะเปลี่ยนเบาะใหม่เช็ครั่วซึม เก็บสีให้เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วยนะคะ อันนี้เปลี่ยนเบาะใหม่นะคะ ในราคารถ 650,000 บาทนะคะ สามารถจัดเข้าสินเชื่อได้นะคะ จะเป็นสินเชื่อชัยโยหรือสินเชื่อทิสโก้เราก็มีสินเชื่อรองรับนะคะ ส่งเป็นรายเดือน ส่งเป็นรายปี รุ่นนี้ไม่ต้องเช็คเครดิตนะคะ สามารถ รับมัดจำแล้วก็ดำเนินการสินเชื่อได้เลยค่ะ ส่งฟรีนะคะ มีเล่มพร้อมโอนเลย ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็สามารถโทรหาเซลล์เจี๊ยบได้นะคะ ที่เบอร์ 093-094-7304 083-090-5546 สมบูรณ์แทรกเตอร์บุรีรัมย์ค่ะ